ผม on กุญแจนะ นะ โอเค มิเตอร์มิเตอร์ติดแล้วแต่ว่าความร้อนยังไม่ขึ้นนะครับแบตเตอรี่อยู่ สิบสองจุดสอง โวลต์นะครับนี่นะ ขึ้นมาแล้วครับอุณหภูมิ สี่สิบห้า องศานะครับเห็นไหมแบตเตอรี่ สิบสองจุดสอง โวลต์นะครับเดี๋ยวเราติดเข้าไปแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองเซตค่ากันอุณหภูมิปกติพี่อยู่ประมาณเท่าไหร่นะแปดสิบ เก้าสิบเดี๋ยวผมตั้งไว้หนึ่งร้อยสิบนะ มันอยู่ที่เราพี่พี่จะตั้งเท่าไหร่ก็ได้ถ้าพี่ตั้งน้อยแล้วมันถึงเดี๋ยวแม่งก็เตือนอยู่นั่นน่ะรำคาญ อ่าคือรถ heat ไม่ heat อีกเรื่องหนึ่งพี่ต้องดูก่อนว่าความร้อนปกติพี่เท่าไหร่รถสามดอผมว่าร้อยสิบปกติ ใช่รถผมแม่งร้อนไม่รู้ร้อนอะไรอ่ะมันจะอยู่ประมาณร้อยสิบแต่ถ้าเราตั้งต่ำกว่านั้น มันเตือนมันจะเตือนอยู่นั่นน่ะถ้าสมมุติว่ารถพี่ปกติวิ่งอยู่ประมาณร้อยหนึ่งแล้วพี่ตั้งไว้ร้อยหนึ่งอย่างเงี้ย ก็คือขับปกติมันก็ขึ้นร้อยหนึ่งอยู่แล้วอ่ะ มันก็เตือนอยู่นั่นน่ะพี่ก็จะรำคาญ
เพราะนี่ คือช่วงเวลาเดียวของชีวิต ใส่ให้เต็ม ทุกความรู้สึก
แล้ววันนี้ขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราด้วยนะครับ รองเท้านักเรียน breaker breaker สั่งได้ดังใจ สวัสดีครับช่างนัทนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับนี่ Nut Racing Channel ช่างประจำร้านเรสศรีราชาชลบุรีนะครับ วันนี้เราอยู่กับรถ Mercedes-Benz นะครับ อี หนึ่งเก้าศูนย์ ดับเบิลยู อะไรไม่รู้จำไม่ได้วันนั้นถามพี่เขาอยู่ นี่ครับ มาจาก มาจากกรุงเทพอะมาจากปากเกร็ดมั้ง <laughs> จำไม่ได้เนี่ยพี่เขาตั้งใจขับมาหาผมเลยจะมาติด เกจวัดอุณหภูมิน้ำนะครับนี่นะเดี๋ยวเราจะตัดท่อนะครับเราชโลมชโลมไว้ให้เขาเย็นไวหน่อยนะเพราะตอนนี้เรายังตัดไม่ได้มันร้อนเลยเดี๋ยวมันพุ่งใส่นะครับ ฝาหม้อน้ำไม่มีด้วยมันจะมีที่ปะมันจะมีที่หม้อพักน้ำน่ะ เราเราเราไขตรงหม้อพักน้ำออกแล้วมันมีแต่ตรงหม้อพักน้ำเดี๋ยวเรารอให้มันเย็นนะครับเดี๋ยวจะมาติดตัวเกจวัดนะครับในรถรถพี่เขาสีสวยสวย นะเก็บดีมากเลย พี่เขาบอกไม่ค่อยได้ขับรถเก็บ งานพี่เจ้าของรถเขาบอกรถเก็บไม่ค่อยได้ขับเท่าไหร่แต่ว่าเอามาติดน้ำเอาติดวัดอุณหภูมิน้ำหน่อยจะได้มั่นใจ รถผมอ่ะฟอร์จูนผมก็ติดนะ นี่ครับ มาเดี๋ยวเราจะมาไล่หาสายไฟกันผมเคยติด ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ ไปแล้วผมจำไม่ได้เหมือนกันผมว่าน่าจะ W W สองศูนย์สี่ ดับเบิลยู สองศูนย์หนึ่ง อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ จำไม่ได้ครับไม่ค่อยแม่นรุ่น Benz เท่าไหร่ เดิมทั้งคัน นี่ นี่เขาติดตัววัดลมยางด้วยนะ นะแต่ที่อย่างที่เราทำคลิปไปแล้วนะครับ อยู่อย่างนี้ก็เสี่ยงนะเพราะมันอยู่ข้างนอกแล้วก็ไอตัว หัวมันก็จะจิกเข้าไปตลอดอยู่แล้วนะ คือถ้าแบบว่าจะทำไหนๆก็ทำจะไหนๆก็ทำแล้วแบบผมอะยัดข้างในเลยจบไม่ต้องคอยดูแล เรามาดูภายในรถก่อนนะครับว่าเราจะต่อตรงไหนนะตรงเนี้ยมันมีฝาครอบอยู่แล้วมันครอบเข้าไปลึก เดี๋ยวผมไปดูคลิปก่อนผมเองก็จำไม่ได้แล้วผมแกะยังไง แล้วจะแกะอันนี้ออกมาดูมั้ง แล้วก็มันจะมีชุดชุดฟิวรู้สึกจะอยู่ข้างนู้นนะผมจำไม่ผิดนะ รถพี่เขาเลี่ยมมากเลยอะสวยเลยอะ
บอลนะ
ไปให้สุดกว่าที่เคยสุด เบรเกอร์สั่งได้ดั่งใจ
ผมรื้อลงมาแล้วนะครับอันนี้โชคดีหน่อย คันนี้ง่ายหน่อยก็คือลูกค้าติดกล่องรีโมทมาแล้วเดี๋ยวเราเอาไฟจากกล่องรีโมทได้แต่ผมจะให้ดูนี่ เห็นไหมเห็นจุดต่อเขาไหม นี่ สายไฟเปลือยเลยนะแล้วเส้นนี้มีไฟนะเนี่ยเพราะมันเป็นสายเมนเนี่ยเห็นไหม เนี่ย เดี๋ยวเราจะพันเก็บให้พี่เขาหน่อยนะครับนี่ก็ใส่วงจรอะไรมาด้วยเนี่ยวงจรล็อกปลดล็อกละมั้ง นะ เนี่ยเดี๋ยวเราเก็บอันนี้ให้พี่เขาแล้วก็ จริงๆแล้วอ่ะถ้าจะเอาง่ายอ่ะเราลากสายไฟจากข้างนอกนะครับสายไฟเข้ามาแต่ว่านี้ อันนี้ อันนี้มันน่าจะมาจากในนี้เลยนี่ พวงสายไฟน่าจะมาจากในนี้ ผมว่า เนี่ยเราหาจากในนี้เอาครับแต่ผมขออนุญาตไม่ชี้เป้าไม่แกะออกนะครับเพราะว่า รถมันเริ่มมีอายุแล้วไม่อยากจะดึงออกมาเยอะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะเหลือหาแต่ไฟหรี่เส้นหนึ่งไฟหรี่ผมว่าเดี๋ยวผมจะเอามาจากหน้ารถอาจจะง่ายกว่า เพราะว่าข้างในเนี่ยเราไม่อยากแกะเลยเดี๋ยวเราต้องซุกสายไฟเข้ามาในรถสองเส้นอยู่แล้วนะ อาจจะซุกมาสามเส้นจะลากสายไฟหรี่เข้ามาด้วยทีนี้ก็จะง่ายเรา อันนี้ ในชุดเนี่ยมันมีไฟบิดกุญแจมีไฟตรงอยู่แล้วมีสายกาวแล้วเดี๋ยวผมลากสายไฟตรงนี้สามเส้นขึ้นมาที่มิเตอร์แล้วก็ลากไฟหรี่หน้ารถเข้ามานะครับ สังเกตตัวเกจที่มุมล่างด้านซ้ายนะครับเดี๋ยวผมจะเช็คไฟให้ดูนะ สายไฟนี่เขาจะมีสี่เส้นเห็นไหมมีดำเนี่ยกาวแน่นอนมีไฟ มีบิดกุญแจแล้วก็มีไฟหรี่นะครับเดี๋ยวเราจะดูนะว่ายังไงนะ เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะเช็คให้ดูนะครับผมเอาดำเนี่ยดำอ่ะมันจะเป็นสายกาวแน่นอนอยู่แล้ว นะเอาดำพันกับกาวไว้ก่อนเลย ทีนี้สายไฟต้องจับคู่กันนะครับ ผมจับรวบสามเส้น สังเกตนะครับสังเกตจากมิเตอร์นะอ่ะเดี๋ยวผมจะต่อนะผมจะเอาสายไฟสามเส้นที่เหลือนะครับมีส้มมีเหลือง มีขาวนะครับ แตะเข้าไปในไฟให้หมดเลย นะ ตอนนี้มิเตอร์จะติดพร้อมกับไฟหรี่นะครับก็คือเขาจะปลดเขาจะเขาจะมืดลง เพราะว่าตอนนี้เราเปิดทั้งหมดนะครับเห็นไหมไฟมันจะหรี่ลงตอนนี้ผมจำไม่ได้ว่าเส้นไหนเป็นไฟหรี่นะครับผมจะลองดึงเส้นสีเหลืองออกนะ ฮึบ อ่าโอเคเส้นสีเหลืองนะครับเป็นไฟหรี่นะเดี๋ยวผมจะถอดเส้นสีขาวออกถ้ามันกวาดกลับก็แปลว่าสีส้มมันจะเป็นแบตเตอรี่นะครับ โอเค เรียบร้อยเท่ากับว่า สีส้ม ไฟสีส้มเป็นไฟเป็นไฟตรงนะครับ สีขาวเป็นไฟบิดกุญแจสีเหลืองเป็นไฟหรี่นะครับ สีขาวเนี่ยเดี๋ยวเราจะหาสายไฟเส้นที่เข้าไป สตาร์ทแล้วไฟไม่ดับนะครับเดี๋ยวผมจะลองไอ้นี่นะ ไอแดงตัดยังอ่ะ อย่าเพิ่งตัดนะจะสตาร์ทรถ หาสายไฟแป๊บหนึ่ง ไฟตรงนะครับไฟตรงไฟอะไรอยู่ในนี้หมดเลยเนี่ยอยู่ในพวงสายไฟเนี่ยผมเห็น นี่ เนี่ยอยู่ในเนี้ย สายไฟบิดกุญแจนะครับสายไฟเดิมเขาจะเป็นสีอะไรวะเนี่ย ดำแดงเนี่ยเส้นนี้ นะลองหาเอาครับไฟตรงก็อยู่ในเนี้ยอยู่ในพวงนี่แหละตอนนี้ผมหาไฟหรี่อยู่ น่าจะไม่ยากเดี๋ยวผมหาไม่งั้นเดี๋ยวผมจะลากจากข้างนอกเข้ามาอันเนี้ยที่เรา ไม่ได้บอกเพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะครับว่ามันรื้อมายาก เราต้องถอดออกมาเยอะแล้วก็ของตรงนี้เขาเยอะสายไฟมันระโยงระยางอยู่นะครับผมไม่อยากดึงลงนะเดี๋ยวรถเขาจะมีปัญหานะครับ มันมีสายไฟมารอแล้วเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าไปหานะ อ่ะเดี๋ยวผมว่ามันน่าจะมีไฟหรี่อยู่แหละเดี๋ยวผมหาแป๊บหนึ่งถ้ามันไม่มีเดี๋ยวผมจะลากจากหน้ารถเข้ามาครับ ไฟหรี่นะครับอยู่นี่ พวงซ้ายไม่รู้เห็นไหมนะนี่ พวงซ้ายนะครับสายสีเนี้ย สีออกม่วงม่วงอะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ยสีประมาณเนี้ย นะ ลองหาดูครับเดี๋ยวผมจะต่อขึ้นไปละเราก็ไม่ต้องลากแล้วเดี๋ยวเราลากแค่สายไฟข้างนอกเป็นสาย ตัวเซ็นเซอร์เข้ามานะครับนี่อันนี้เราเจอครบแล้วอยู่ในนี้หมดเลย อ่าผมจะตัดแล้วนะ เอาแก้วน้ำรองไว้นะครับ หายร้อนแล้วเหรอ
ก็มันก็ยังร้อนอยู่แต่ว่ายิ่งช้าไปก็ยิ่งให้นะ
แต่ เออแต่ว่ามันก็ต้องตรงนี้อ่ะมันไม่มันไม่โดนไอ้นี่ใช่ไหม คอยจุดระเบิดอ่ะ เพราะว่ามันชิดกว่านี้ก็ไม่ได้ละมันชิดแล้วมันม้วน อืม
โอ้
โอเค
ไม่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 น่ามี
ไม่น่ามีปัญหาเดี๋ยวเราบิดหน้ามันออกแล้วเดี๋ยวเราวนสายมาข้างหน้าก็ได้ อ่ะแดงวัดพอดีเลยใช่ไหม
อ่าพอดีเลย
ตัดเผื่อหน่อยก็ได้ไว้เหลา
เดี๋ยวตัดนอกเส้นเลย
อืม ใส่น้ำหล่อเย็นมาด้วยครับเขียวเลย โอเค โอ้ยควันขโมงเลย ร้อนบอกแล้วยังร้อนอยู่ขนาดเปิดระบายนะยังร้อนอยู่เลย โอเคนะครับน้ำออกไปแล้วนะเดี๋ยวเราจะตัด ตัดกินเข้าไปข้างในนิดนึงก็ได้เผื่อ กินเข้าไปข้างในอ่ะให้มันให้มันเหลือยาวนิดนึงก็เดี๋ยวเหลาเอา ไอ เดี๋ยวถ้ามันสั้นไปละงานเข้าอ่ะยาวยังตัดได้
แต่นี่มันคมไงก็เลยตรงแล้วเราวัดเส้นตรงด้วย
อืม โอเค
ตรงเป๊ะ
นะเสร็จละ
อันนี้ตรงเป๊ะ
นี่ครับเนี่ยน้ำหล่อเย็นที่เราถ่ายออกมานะอยู่ควันยังขโมงอยู่เลยเห็นควันไหม
เราวัดวัดวัดมิเตอร์
เนี่ยแม่งร้อน อันนี้ท่อที่เราตัดออกมานะครับอันนี้เอาเบอร์สี่สิบมาลอง เราว่าน่าจะสามแปด สี่สิบแม่งใหญ่สี่สิบมันใส่ไม่ได้ เนี่ยวัดนี้ก็เลยนี่ ได้ไหม
สามสิบหก
สามสิบหกใส่สามแปดพอแล้ว
ก็ต้องใส่สามแปด
เออไม่งั้นเรายัดยังไงก็ไม่เข้า อ่ะอย่าลืมนะครับใส่เข็มขัดรัดเข้าไปก่อนนะ แล้วเราค่อยใส่ไอ ตัวอะแดปเตอร์น้ำนะครับ นี่นะเดี๋ยวเราจะลองเดี๋ยวเราใส่นะ
ใส่ฝั่งสั้นก่อนยาวมันง่าย
ชึบชึบงี้
ใส่ฝั่งสั้นอ่า ใช่ใส่ฝั่งสั้นก่อน ไหวป่ะสามแปด
โอ้ยเข้า
ฮะ
เข้า
ไหวไหม
ได้ได้อยู่ ได้อยู่เบียดเบียดนิดนึง
อ่ามันต้องอย่างนั้นอ่ะ รอเนี่ย
อย่างนี้แหละมันจะได้แน่น
ใช่ถูกต้อง
อืม
อ่าอันเนี้ยผมเนี่ยผมตั้งอย่างนี้เลย
อ่าโอเค
อ่า
อันนี้เราก็เบียดเข้า
เก็บมา
เข้าแล้ว
มันตัดตรงด้วยครั้งนี้
อ่ะเราจะใส่ข้างนี้เข้าไปนะครับนี่นะ โอเค อึ๊บ อืม
มาหน่อย มาหน่อย
อืม นี่
หน่อยได้ไหมหรือพอดี
พอแล้ว
ไม่ชนนะ
อ่ะแล้วเราก็รัดนะจบอ่ะเราไปต่อไฟในรถกันครับ เดี๋ยวเราจะต่อสายไฟกันนะครับอันนี้ผมติดกาวแล้วรถเขาจะติดไว้แถวๆนี้นี่ประมาณนี้นะ นี่แล้วเดี๋ยวเราซุกสายไฟลงตรงนี้ได้เดี๋ยวเราต่อแต่ชุดนี้ก่อน อย่างที่บอกมันมีสี่เส้นนะครับเราก็ต้องต่อเป็นสองชุด สายไฟสองสายไฟสองเส้นสายไฟคู่สองสองสองเส้น อ่า งี้ ประมาณอย่างนี้ นี่ ทิ้งไว้ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยเหลือแน่เหลือเหลือเลย โอเค นี่นะ สายไฟเนี่ยเมื่อกี้ตอนที่ผมต่อทีแรกแล้วมันไม่ติดอ่ะ ดูดีๆนะ พินมันถอน พินสีดำมันถอนออกมา ตอนที่มันไม่ติดเราดูด้วยนะครับตอนเสียบลงไปแล้วเราดูด้วยว่ามันพินถอนไหมเอาอะไรแทงเข้าไปนะครับถ้ามันถอนมามันก็ไม่ติดเมื่อกี้ผมทีแล้วไม่ติดแล้วก็หาอยู่ กลับมาข้างหลังอ๋อพินมันถอนสายไฟอย่างที่อธิบายให้ฟังลืมแล้วเดี๋ยวผมไปเปิดดูอีกทีนึง <laughs> อะไรมั่งวะ เหลืองอ๋ออ๋อจำได้ว่าเหลืองเหลืองไฟหรี่ นี่เหลืองไฟหรี่ แดงไฟตรงขาวไฟบิดกุญแจดำกาวนะครับเดี๋ยวเราจะเอา เอาส้มส้มไฟตรงส้มกับดำเนี่ยคู่กันแล้วก็ขาวกับเหลืองเนี่ยคู่กัน นะ สีส้ม สายไฟผมจะเป็น ขาวน้ำเงินทั้งสองเส้นเลย นี่ขาวน้ำเงินทั้งสองเส้น เดี๋ยวเราตอนต่อเราทำ mark ไว้นะครับ ไฟตรงสีส้มเดี๋ยวผมจะเอาสีขาวสีดำเข้าสีสีดำเข้าสีน้ำเงินนะครับอันนี้สีขาวเข้าสีขาวสีส้มเข้าสีน้ำเงินอันนี้เดี๋ยวผมจำแล้วเดี๋ยวผมจะทำ mark ไว้นะ มา ผมต่อแล้วนะอย่างที่บอกนะครับ สีเนี่ยเนี่ยให้ดูงี้จะได้เข้าใจนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะซูมหน่อย ชึบ นี่ ดูงี้จะได้เข้าใจ นี่นะ ด้วยความที่ว่าสายไฟผมเนี่ยมันเป็นสีน้ำเงินขาวทั้งคู่นะครับเห็นไหม ผมก็จะแบ่งไว้สายไฟเมนกับสายกาวนะครับเส้นหนึ่งแล้วผมก็จะม้วนหัวไว้ว่าคู่นี้คือสายไฟเมนกับสายสายไฟเมนกับสายกาวนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งเนี่ยเราไม่ได้เราไม่ได้ห่อนะเห็นไหม นี่นะ อ่ะเดี๋ยวผมจะต่อสายไฟก่อนนะครับ ตามที่เรา ดูไว้ทีแรกเลยนะครับเดี๋ยวผมต่อเสร็จแล้วผมให้ดูนะตอนต่อสายไฟไม่มีอะไรนะ เรียบร้อยแล้วนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูนะว่ามิเตอร์เป็นยังไงนะนี่นะ
ดู
ปึ๊บ
ไปออกที่พะโลเลย
ผม on กุญแจนะ
สมมติพี่สมมติพี่เข้าไปที่บางแสนเลยนะแล้วก็พอพี่บางแสนเนี่ยพี่ก็
เห็นไหม
เรื่อยๆ
โอเค มิเตอร์มิเตอร์ติดแล้วแต่ว่าความร้อนยังไม่ขึ้นนะครับแบตเตอรี่อยู่ สิบสองจุดสอง โวลต์นะครับนี่นะ ผมเปิดไฟหรี่นะมันจะ drop มันจะมันจะมืดลง ไม่รู้เห็นมันนะแต่ว่ามืดลงแน่นอน เนี่ยตรงนี้ผมเห็นอยู่ โอเคผมดับกุญแจนะครับดับกุญแจเขาก็จะกวาดกวาดกลับนะ โอเคเรียบร้อย
นี้ สี่
ตัวนี้ต้องเปลี่ยนนะครับอันอันที่เขาแถมมาให้เนี่ยเบอร์อะไรอ่ะมันเบอร์อะไรอ่ะ
มันเล็กมันเล็กมาก
เนี่ย
มันเล็กเกินไป
เนี่ยเขาจะมีบอกเบอร์อยู่นะครับเห็นไหม
มิลเนี่ย
สิบสอง สิบสองถึงสี่สิบสี่เห็นไหมแต่ท่อเนี่ยเมื่อกี้เราวัดสี่สิบสี่มิลนะครับคือสี่สิบสี่คือเขาสุดเลยนะ อ๋อท่อห้าสิบมิลเหรอ เออเนี่ยเลยเลยต้องไปสั่งต้องไปซื้อนี่มาเพิ่มนะครับเป็นเป็นเท่าไหร่เนี่ย
สองนิ้ว
อะไรหกสิบเนี่ย
ใช่
ห้าสิบหกสิบอะไรสักอย่างเอาแปลว่ามันใหญ่กว่านี้แหละเราใช้เวอร์เนียวัดนะเซนเซอร์นี่นะครับ พันพันไอเนี่ยไอท่อวัดความไอกันกันความร้อนเนี่ยพันตามพันตามเข็มนะครับเพราะเดี๋ยวเราต้องหมุนลงไปอย่างนี้นะถ้าเราพันทวนเนี่ยเราหมุนไปเดี๋ยวไอ้นี่มันก็จะถอนออกเห็นไหมใส่ลงไปอย่างนี้แล้วเวลาหมุนนะครับพยายามจับแล้วให้หมุนทั้งสายไฟไปเลยนะบางคนไม่รู้นะครับบางคนจับแต่อย่างเงี้ยแล้วหมุนสายไฟมันหักตรงนี้นะเสียก็มีนะเคยเจออยู่นะต้องจับแล้วหมุนทั้งอันนะครับอันนี้นะ น็อตน็อตตัวเนี้ยมันจะมีรูใส่น็อตอยู่ตรงเนี้ยเอาออกไปก่อนมันจะได้ง่าย นี่ครับหมุน หมุนแล้วให้สายไฟมันไปด้วย สำคัญนะไอ้สายไฟเนี่ย อ่าโอเค เราข้างนี้ไขอัดอีกทีหนึ่งนะครับ
โอ้
โอเคให้เหลี่ยมให้เหลี่ยมมันหลบตรงนี้นิดนึงอ่ะผมดึงอีกนิดนึงให้เหลี่ยมมันหลบหน่อย มันจะได้ไขน็อตง่ายนี่เหลี่ยมมันหลบตรงนี้เดี๋ยวเราจะไขน็อตคืนเข้าไปนะครับ คือเขามีไว้เอาไว้ให้เราลงกาว อ่ะไขน็อตคืนเข้าไปครับ ไขให้มันสวยแหละจริงๆอ่ะมันไม่มีก็ได้นะมันไม่ได้มีอะไรมันแค่เจาะรูไว้ใส่น็อตเฉยๆนะอุ้ยหัวโขกสองทีแล้วเนี่ยน้ำหล่อเย็นนะครับใส่คืนตรงนู้น อ่ะใส่น้ำหล่อเย็นคืนไปก่อนนี่ท่อท่อน้ำเขาอยู่นี่ไม่ใช่ท่อน้ำอันนี้อันนี้เป็นถังพักน้ำเราน้ำหล่อเย็นที่เราลองออกมาเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวเราจะบิดเดี๋ยวเราจะเทคืนลงไปนะนี่นะครับเราเราจะเทน้ำหล่อเย็นคืนลงไปนะเขียวอีเลยนะ ถามว่าทำไมต้องใส่ต้องใช้น้ำหล่อเย็น น้ำเดือดเนี่ยอุณหภูมิน้ำเดือดเนี่ยเท่าไหร่ตอนเด็กตอนเด็กๆเราเรียนกันมาเท่าไหร่ร้อยองศาใช่ไหมน้ำเดือดอ่ะ ไอ้น้ำหล่อเย็นเนี่ยจุดเดือดของน้ำเขาเกินร้อยองศานะครับนี่แค่นี้พอละอันนี้ขี้ๆมาละ นะเนี่ยก้นติดขี้ขี้มันละเนี่ยนะ จุดเดือดของน้ำจุดเดือดของอ่าจุดเดือดของน้ำปกติแล้วมันหนึ่งร้อยองศาใช่ไหมครับจุดเดือดน้ำหล่อเย็นเนี่ยมันเกินหนึ่งร้อยเพราะนั้นเราควรจะใส่น้ำหล่อเย็นข้อหนึ่งเลยระบายความร้อนได้ดีขึ้นเวลามันเกินหนึ่งร้อยองศาแล้วอ่ะยังไงน้ำมันก็ยังเป็นน้ำอยู่มันยังไม่ระเหยเป็นไอขึ้นมานะครับข้อสองช่วยให้หม้อน้ำไม่มีตะกันนะครับ แต่ว่าเวลาเราใช้แล้วเราควรจะต้องเปลี่ยนน้ำด้วยนะคือจริงๆแล้วอ่ะเขาบอกสักปีครึ่งสองปีแต่ผมอ่ะประมาณปีนึงอ่ะถ่ายน้ำมันเครื่องผมก็จะถ่ายน้ำหล่อเย็นออกด้วยเพราะว่าข้างในอ่ะมันก็จะมีสารอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะช่วยให้มันลดอุณหภูมินะครับอยากอยากรู้ข้อมูลลึกๆเกี่ยวกับไอ้น้ำหล่อเย็นผมไม่เจอช่องหนึ่ง Midnight Garage เขาเอามาอธิบายละเอียดเลยผมอ่ะดูได้ความรู้มาจากช่องนั้นแหละเดี๋ยวผมแปะลิงก์เขาไว้ให้แล้วกันช่อง Midnight Garage เข้าไปดูเขาได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะเดินสายต่อสายเนี่ย เราใส่ โขบวัดอุณหภูมิไว้ตรงนี้แล้วนะครับ ให้เราเดินเข้ามาอย่างนี้เลยมันก็จะไม่สวยนะหนึ่งข้อสองคือมันร้อน เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวผมจะเดินสายตรงนี้หลบไปข้างขวานะครับแล้วก็วิ่งไปตามทางนะครับ วิ่งไปตามทางนี้เลยนี่ข้างขวามาแล้วก็วิ่ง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 เข้าไปนะครับแล้วก็เข้ามาทางนี้ตรงนั้นน่ะมันจะตรงตรงตรงนั้นน่ะมันจะมีที่หลบสายนะครับแล้วเราก็วิ่งลากเข้ามาแล้วเราก็จะแทงสายเข้าจากข้างซ้ายนะครับยอมอ้อมนิดนึงเปลืองสายไฟนิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไรเพื่อความปลอดภัยนะครับแล้วก็เพื่อความสวยงามของเขาเดี๋ยวเราไว้ตรงนั้นนะมันจะมีทางเข้าตรงนั้นเดี๋ยวเราแยงสายเข้าไปครับมา เราเดินสายลากมาถึงนี่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาเฟล็กหุ้มนะแต่ว่าต่อสายไฟก่อน สายผมเดินอ้อมนะแล้วก็มุดล่างขึ้นมา ชึบ อ่ะเราต่อตรงนี้ บวกแดงลบแดงดำอะไรไม่มีปัญหานะครับเข้าตรงนี้มันไม่มีมันไม่มีขั้วอยู่แล้วมันแค่เป็นตัว ตัววัดความต้านทานนะครับ คือมันจะขึ้นเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันอยู่ที่ความต้านทานนะครับว่าความต้านทานเท่าไหร่ยิ่งเยอะยิ่งร้อนก็ความต้านทานเพิ่มขึ้นหรือน้อยลงอะไรเงี้ยผมไม่แน่ใจนะไอ้เรื่องไอ้เรื่องมากขึ้นหรือน้อยลงหรืออะไรอย่างเงี้ย ผมว่านะ ปกติอ่ะมันน่าจะความต้านทานอ่ะน่าจะเยอะ เสร็จแล้วพอมันร้อนมันก็จะน้อยลงน้อยลงเพื่อให้เข็มมันขึ้นนะผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะผมไม่แน่ใจเหมือนกัน หรือว่าเย็นๆความต้านทานน้อย อะไรเงี้ยแต่ช่างมันเถอะ <laughs> เอาเอาไปว่าใช้ได้ก็โอเค อ่าเรียบร้อยครับนะ ตรงนี้เขาจะเป็นฉนวนกันความร้อนนะครับ ไว้อย่างเงี้ยแหละแล้วเดี๋ยวเราจะเอา นี่ผมเผื่อสายไว้ตั้งเยอะเราเฟกร้อยจากฝั่งนี้เข้าไปก่อน อืมร้อยจากฝั่งนู้นเข้ามาดีกว่า ชึบชึบ สายน่าจะเหลือเยอะเพราะผมเผื่อเยอะมากเลยเดี๋ยวเราทิ้งไว้ในรถเนี่ยแหละ นี่ นี่ เยอะจริงๆ
ช่วยดึงมันไม่ออก
ไม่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 เอาให้มันอยู่จุกแค่นี้แหละ
แล้วเดี๋ยวต่อ
ไม่ต่อแล้วดึงเอาจับจับจับ ขดไว้ในนั้นแหละ อ่ะ ลากกลับไป พอ นี่อย่างงี้ ให้เขาอยู่อย่างงี้นะอ่ะ เอาระยะนี้เลย cable tie รัดไปเลย อันนี้เราก็อย่างงี้ ชึบชึบถึงนี่ โอเคนี่ นะ นี่ผมก็จะเอา cable tie รัดไว้นะครับให้มันอยู่ทรงแบบนี้ จะได้สวย เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ
อ่ะกินไหมอ่ะโอเค อ่ะ
อ่านั่นแหละนั่นแหละตามนั้นตามนั้นตามนั้น โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลองอีกทีนะนี่นะเกจนะ ชึบ ไม่รู้เห็นมันนะน่าจะเห็นแหละอ่า ประมาณนี้อ่าเดี๋ยวผมจะออนกุญแจนะครับ ขึ้นละ ขึ้นมาแล้วครับอุณหภูมิสี่สิบห้าองศานะครับเห็นไหม เห็นไหมอุณหภูมิสี่สิบห้าองศาแบตเตอรี่ สิบสองจุดสอง โวลต์นะครับเดี๋ยวเราติดเข้าไปแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองเซตค่ากันนะครับพี่ก็บอกสีฟ้าเดี๋ยวเรามาเซตค่ากันอีกทีหนึ่ง ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ผมติดกาวแล้วผมแนะนำให้พี่เขาวางให้มันนั่งพื้นนิดนึง มันจะได้ไม่หล่น สตาร์ทนะครับ โอเค ตอนนี้มันเป็นสีขาวแต่ว่าอันนี้มันเป็นสีน้ำเงินนะครับเดี๋ยวเราจะใช้เดี๋ยวเราจะตั้งให้มันเป็นสีน้ำเงินประมาณนี้นะ กดข้างหลังครับข้างหลังมันจะมีปุ่มอยู่ นี่ อาร์ จี บี ครับกดค้าง Color Control นะกดเข้าไปทีหนึ่ง Day Dimmer Night Dimmer อ๋อต้องกดค้าง Color Control กดค้างครับ โอเค ประมาณนี้ ได้ไหม ได้ไหม
อีกหน่อย
อ่าอ่าขึ้นอีกสีนี้
ฟ้าอยู่
อย่างนี้
อ่านั่นแหละ
อ่านี้ โอเคเนาะ อ่าเราปล่อยไว้ครับเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นสีนี้ พี่เขาบอกว่าอุณหภูมิอุณหภูมิปกติพี่อยู่ประมาณเท่าไหร่นะ
แปดสิบเก้าสิบ
แปดสิบเก้าสิบเดี๋ยวผมตั้งไว้ร้อยสิบนะ
ร้อยสิบเหรอ
มันอยู่ที่เราพี่พี่จะตั้งเท่าไหร่ก็ได้
เอาสักเออ
คืออย่างนี้ผมอธิบายให้ฟังพี่ถ้าถ้าพี่ตั้งน้อยแล้วมันถึง
เดี๋ยวแม่ดังเรื่อยๆ
เดี๋ยวแม่งก็เตือนอยู่นั่นน่ะรำคาญ
อ่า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 ร้อยสิบไม่ฮิตใช่ไหม
อ่าคือรถ heat ไม่ heat อีกเรื่องหนึ่งพี่ต้องดูก่อนว่าความร้อนปกติพี่เท่าไหร่
ก็ได้
อ่าคือแต่ถ้าเราตั้งต่ำกว่านั้น
อ่า
มันเตือนมันจะเตือนอยู่นั่นน่ะถ้าสมมุติว่ารถพี่ปกติวิ่งอยู่ประมาณร้อยหนึ่งแล้วพี่ตั้งไว้ร้อยหนึ่งอย่างเงี้ย ก็คือขับปกติมันก็ขึ้นร้อยหนึ่งอยู่แล้วอ่ะ มันก็เตือนอยู่นั่นน่ะพี่ก็จะรำคาญ
อ่าเอางี้เอาเอาเอาช่วงกลางคืนสัก
<laughs> อ่า
เหลือสักห้าความสว่าง
ไม่ได้พี่ อ๋อความสว่างเดี๋ยวตั้งได้อ่าอ่าอ่า
ห้าแล้วก็กลางวันเอาเต็มเลย
ได้ได้อ่าเดี๋ยวผมตั้งความเดี๋ยวผมตั้งอุณหภูมิก่อน ตั้งแจ้งเตือนก่อน คือมันแค่แจ้งเตือนนะครับว่าให้มันเตือนเท่าไหร่นะ ผมจำไม่ได้แล้วผมดูก่อน อันนี้ไหมกดค้างเข้าไปครับ battery high battery low temp high อ่ะตั้ง temp high ครับกดค้างเข้าไป แปดสิบสี่อ่ะ temp high ตอนนี้เรากดเกินแล้วเราจะเอาแค่ร้อยสิบ พอมันวิ่งถึงร้อยยี่นะครับมันก็จะกดกลับ อันนี้นะครับ temp high ร้อยสิบนะครับ temp low ไม่ต้องตั้งหรอก อ่าโอเค อ่ะไหนดูซิตอนอ่าตั้งความสว่างเราอยู่ที่ อาร์ จี บี นะกดค้าง กลางวัน Day Dimmer Day Dimmer คือตั้งตั้งอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าความสว่างกดค้างครับ Day Dimmer เยอะสุดเท่าไหร่เยอะสุดเก้า อ่าโอเคปล่อยครับ เดี๋ยวเราตั้งไฟกลางคืนไฟกลางคืนน่าจะหนึ่งอยู่แล้วแหละ อ่ะกด อีกทีหนึ่ง อาร์ จี บี ครับกดค้าง Night Dimmer Night Dimmer หนึ่งอยู่แล้วครับปล่อย อ่ะเดี๋ยวผมจะลองเปิดไฟหรี่นะ โอเคเปิดไฟหรี่ drop เลยนะครับปิดไฟหรี่สีน้ำเงินสีไล่ๆกันโอเคไหมพี่สี แต่ถ้าตั้งได้นะ
ก็คือเอาสักห้าไหม
อ่า
ระหว่างไป
แล้วแต่พี่ตั้งได้แต่ผมใช้หนึ่งเลย
เหรอ
ใช่ให้มันมืดเลย
เอาเอาเอาสักสามสี่
ได้อย่างนี้อ่าอ่าอ่าสาอ่าเดี๋ยว
มันจะได้มีสีสันอะไร
พี่พี่ทำอย่างนี้พี่อย่างนี้นะ
อ่า
พี่กด หนึ่งสองขึ้นมาคำว่า อาร์ จี บี นะครับพี่กดค้างเข้าไป
อ่า
Day Dimmer กับ Night Dimmer Day Dimmer คือความสว่างกลางวัน Night Dimmer คือความสว่างกลางคืนอ่ากดค้างครับ Night Dimmer อ่านี่ผมตั้งไว้แล้วสี่
อ่า
อ่าโอเคเนาะ
คุณอย่าง
ขึ้นแล้วเจ็ดสิบแล้วตอนเนี้ย ก็แปลว่ามันใกล้ๆกันอุณเนี่ยอันนี้อันนี้อุณหภูมิในรถเห็นไหมพี่กี้เข็มมันกวาดขึ้นมาเห็นเห็นเลยเนี่ยเจ็ดสิบแล้วแปลว่าน้ำมันวิ่งผ่านหน้าหม้อน้ำแล้วในรถเนี่ยแปดสิบ แปลว่าไม่หนีกันเยอะ
ยังไม่ถึง นิดหนึ่ง
อีกนิดนึง เนี่ยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรารอให้มันขึ้นเนี่ยเนี่ยเห็นไหมความร้อนมันขึ้นขึ้นขึ้นเลย
นี่มันเจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด
เบนซินมันจะอย่างเงี้ย แป๊บเดียว แต่ถ้าดีเซลอ่ะนานแต่แต่ร้อนแล้วร้อนนานดีเซลอ่ะไม่ค่อยลง พัดลมหยุดแล้ว พัดลมมันหมุนตอนไหนเนี่ย
มันหมุนอยู่แค่นี้มันเหวี่ยงมันยังไม่ดูด
อ๋ออันนี้อันนี้นะครับน้ำหม้อน้ำมันน้อยนะตอนนี้รถสตาร์ทนะครับเปิดได้ไม่พุ่ง
ต้องระวัง
อ่าเปิดได้ไม่พุ่ง รถสตาร์ทอยู่เปิดได้นะครับแต่ว่าต้องระวังนิดนึงเอาผ้าจับนิดนึงมันจะมีฟู่นิดนึงแต่ว่าอันนี้เราเปิดที่หม้อพักเพราะว่าฝาฝาหม้อน้ำอยู่ที่หม้อพัก นะครับเดี๋ยวเราจะเติมน้ำเพิ่มเข้าไปนะอันนี้เราเติมน้ำเราเติมน้ำไอ้นี่ได้เพราะว่ามันมีมันมีน้ำหล่อเย็นอยู่แล้วเราเติมน้ำเปล่าธรรมดาผสมเข้าไปได้นะครับ น้ำมันขาดตอนที่เรา ไอ้นี่แหละ เบาเบา น้ำอยู่ตรงคอน่ะ เออ เนี่ยรอยน้ำอยู่ตรงคอเนี่ย เห็นไหมเรียบร้อย เรามาสำรวจอีกรอบนะครับพี่คอยดูนะ น้ำมันรั่วไม่รั่ววิธีดูก็คือพี่จะไม่เห็นหรอกว่ามันรั่วแต่พี่จะเห็นเป็นสะเก็ดน้ำเป็นน้ำขาวๆขาวๆขาวๆถ้ามันรั่วมันก็จะกระจายอยู่ในเนี้ยเป็นขาวๆถ้าอย่างนั้นก็ต้องคอยกวด กวดเข้าไปนิดๆแต่เชื่อผมว่าไม่รั่วแน่นอนเพราะผมใส่ฟิตเลย อันนี้ไม่รั่วแน่ๆเราอยากรู้ว่ารถเราอ่ะร้อนประมาณเท่าไหร่นะเราดูตอนที่ หม้อไอ้พัดลมหม้อน้ำมันทำงานเต็มที่อ่ะ อันนี้มันเป็น
แอร์เปิดแอร์แม่เปิดแอร์
อ่าลองเปิดดูครับ
ใส่โหลดไม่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 ประตูอ่ะแล้วเดี๋ยวไปฝั่ง ใส่โหลดที่มันเป็นที่
เปิดแอร์แล้วพัดลมเริ่มหมุนแรงขึ้นแล้ว อันนี้เป็นพัดลมหน้าเครื่องนะครับ อ๋อมีพัดลมไฟฟ้าช่วย มีพัดลมไฟฟ้าอยู่ข้างหน้ามันเลยไม่ค่อยร้อนมาก ถ้าไม่เปิดแอร์มันก็จะร้อนเพราะว่าพัดลมไฟฟ้าไม่ติด